หน้าวินาศภัยแล้วก็ที่ปรึกษาการเงินนะคะตอนนี้ก็ หลายๆอย่างที่มาจนกันแล้วก็เข้ามาสู่อาชีพนี้ได้โดยความ อนุเคราะห์นะคะคนที่เปิดโอกาสให้พี่เต้ก็คือโค้ชวิเชียรสุวรรณประทีปต้องขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะท่านเป็นคนที่ใช้ความพยายามค่อนข้างสูงนะคะสำหรับการชวน ให้เข้ามาสู่อาชีพ อ่าของการขาย ธุรกิจของเข้ามาสู่อาชีพธุรกิจที่เรียกว่าเป็นธุรกิจที่ สามารถสร้างรายได้ได้แบบ รวดเร็วนะคะบอกว่ามั่นคงรวดเร็วแล้วก็เป็นแบบที่จะสามารถที่จะสร้าง มูลค่า ของเราในระยะเวลาอันสั้นๆนะคะเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาพี่เต้ทำงานประกันชีวิตมาเกือบสามสิบปี เพราะฉะนั้นในส่วนของตัวนี้ต้องขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณ ท่านประธานนะคะคุณสรวัตรไพศาลสรวัตรที่สร้างธุรกิจแบบนี้มาให้พวกเราได้สร้างชีวิตนะคะ อ่าถ้าอย่างนั้นวันนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของแผนการตลาดเลยแล้วกันนะคะเราจะเดินไปสู่ เส้นทางเศรษฐีที่บอกว่าไปสู่เป้าหมายของเราได้ไงนะคะหลายๆคนหลายๆท่านที่เข้ามาที่นี่นะคะ ก็บอกกับตัวเองว่าสิ่งแรกที่เราต้องมาคือเราต้องการรายได้อยู่แล้วใช่ไหมคะเข้ามาต้องการรายได้แต่ว่าคนที่ไปชวนเราเขาบอกว่ามันมีอยู่สามข้อที่เขาชวนเรามานะคะถ้าหลายๆคนมีถูกชวนเหมือนที่เต้ถูกชวน ก็ยกมือฉายไฟได้เลยว่าใช่ไหมเออคนนี้เขาชวนเราแบบนี้แหละนะคะเขาบอกว่า พี่อยากประหยัดค่าโทรศัพท์ไหมเดือนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะเน็ตไม่อั้นโทรไม่อั้น อยากใช้แบบนี้ไหม แล้วมีโอกาสได้ใช้ฟรีด้วยนะ มีโอกาสได้ใช้ฟรี แล้วที่สำคัญสร้างรายได้ได้ด้วยวันละ ห้าพัน ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทสนใจหรือเปล่า นะคะสนใจหรือเปล่านะคะ คำพูดคำชวนเหล่านี้มันน่าสนใจตั้งแต่ครั้งแรกเลยเพราะว่าค่าโทรศัพท์เป็นค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องจ่ายทุกเดือนถูกต้องไหมคะแล้วที่ผ่านมาเราไม่เคยจ่ายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทหรือจ่ายมากกว่าสามร้อยแล้วได้อินเทอร์เน็ตที่แบบ ฟูลก็คือ ไม่อั้นโทรฟรีก็ไม่เคยโทรฟรียกเว้นเครือข่ายเดียวกัน ที่สำคัญเขาบอกว่ามีโอกาสได้ใช้ฟรี มันมีด้วยเหรอนะคะ ตั้งแต่รู้จักโทรศัพท์มาเนี่ย
ท่านอยู่ที่ไหนนะครับเมื่อท่านเห็นไลฟ์นี้ของผมนะครับท่านสามารถ
มันก็
ที่จะกดลิงก์เข้าไปศึกษาดูนะครับมีธุรกิจ นะครับอ่าหรือพูดง่ายๆว่า back office หลังร้าน
พี่เหลิมครับพี่เหลิม
ขอผมว่าผมทำอะไรผมก็ทำ
พี่เหลิม พี่เหลิมครับเปิดไมค์ครับ
ครับผมครับผมขอโทษด้วยขอโทษด้วย บังเอิญไปเปิดไมค์ขอโทษนะครับ
โอเคเชิญพี่เต้ต่อครับ
ขอบคุณโค้ชเหลิมนะคะพี่เต้อยากจะแชร์หน้าจอจริงๆเลย นะคะโอเคค่ะ ก็มาถึงคำถามที่สองเขาบอกว่าได้ใช้ฟรีเอาไหมนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ มีโอกาสสร้างรายได้นะคะมีโอกาสสร้างรายได้ จาก ค่าโทรศัพท์นั่นเองนะคะ พอเรามาถึงที่นี่นะคะเราก็เริ่ม เริ่มเรียนรู้เริ่มศึกษาว่ามันมีจริงไหมหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันมีจริงไหมหลายคนอาจจะเชื่อคนที่ชวนหลายคนก็ศรัทธาในในระบบในสิ่งที่คนที่เขาไปแนะนำมาแต่ว่าต้องนึกถึงอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าท่านเดินเข้ามาที่นี่แล้วด้วยคำถามสามคำถามเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องปกติธรรมดา ที่ผ่านมา บอกว่า มันถูกกว่านี้ไม่ได้แล้วที่เราใช้อยู่เดือนละสามร้อย สองร้อยเนี่ยมันไม่ถูกกว่านี้แล้วแต่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทมันไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่ไม่ธรรมดาที่สุดก็คือ สร้างรายได้ได้วันละ ห้าพัน บาทถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วมันหมายความว่าเราเดินเข้าสู่เส้นทางธุรกิจแน่ๆมันต้องมีการลงทุนแน่ๆถูกไหมคะเพราะว่าการที่จะได้มาซึ่งสามคำตอบเหล่านี้สามโจทย์สามข้อนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะเพราะฉะนั้นเราก่อนที่เราจะตัดสินใจลงทุนก่อนที่เราจะตัดสินใจร่วมธุรกิจกับใครเนี่ยเราต้องเช็คให้แน่ใจค่ะยิ่งภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เราก็ต้องยิ่งเช็คหนักเลยนะคะว่าธุรกิจที่เรากำลังจะเดินตามเข้าไปเนี่ย มันกำลังเติบโตหรือเปล่ามันจะให้ผลประโยชน์อะไรกับเราไหมเพราะว่าถ้าลงทุนอะไรไปแล้วนะคะแม้แต่บาทเดียวนะคะช่วงนี้ชั่วโมงนี้มันจะต้องเข้มข้นหน่อยถึงเรื่องการตรวจสอบแล้วการตรวจสอบก็ไม่ได้ยากเลยนะคะแค่หยิบโทรศัพท์มือถือมาก็เช็คเลยเช็คไปที่ไหนคะเข้า Google เลยว่าธุรกิจที่เรากำลังเดินตามเข้ามาเนี่ยมันอยู่ในเทรนด์หรือเปล่าคำว่ามันอยู่ในเทรนด์ก็คือมันเติบโตหรือเปล่ามันกำลังเติบโตมันกำลังสร้างมูลค่าในโลกปัจจุบันได้หรือเปล่ามันไม่ใช่ว่าธุรกิจนั้น ตกไปแล้วนะคะไม่อยู่ในในระบบแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราเช็คก่อน การเช็คนะคะเราก็ไม่ต้องเช็คเยอะค่ะเช็คแค่ว่าหนึ่ง สอง สามก็พอนะคะบางคนก็บอกว่าเอ้ยเช็คห้าเถอะ top five อ่า top five หรือ top สิบนะคะเราเอาแค่สามตัวก็พอนะคะว่าอันดับแรกเนี่ยนะคะถ้าเช็คเลยนะคะปัจจุบันเนี่ยธุรกิจที่มันเติบโตก็คือธุรกิจแพลตฟอร์ม ตัวที่สองนะคะธุรกิจเทคโนโลยีแล้วก็เทคโนโลยีสารสนเทศ ตัวที่สามนะคะธุรกิจเทคโนโลยีการพัฒนาแอปพลิเคชันหรือที่เรียกว่า e-sport อี อาร์ แอปพลิเคชันต่างๆนะคะถ้าสมมุติว่าธุรกิจที่เพื่อนชวนเรามาในวันนี้ มันอยู่ในสามหัวข้อนี้ นะคะนั่นหมายความว่าเรามาถูกทางแล้วล่ะ เรามาถูกทางแล้วเราจะต้องร่ำรวยเราจะต้องเป็นเศรษฐีแน่นอนเพราะอะไรคะเราจะสังเกตได้เลยว่าปัจจุบันเนี่ยเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะตั้งแต่ระดับโลกลงมาจนถึงระดับประเทศอย่างเราเนี่ยล้วนแล้วแต่อยู่ในวังวนของธุรกิจเหล่านี้ อย่างเช่นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยเจฟเบโซส เป็นเจ้าของแอปพลิเคชัน การค้าปลีกหรือ Marketplace ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือ Amazon เขาร่ำรวยถึงมีสร้างมูลค่าต่อปีของเขาเนี่ยถึง หนึ่งจุด เจ็ด แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ธุรกิจคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีนะคะบิลเกตที่รวยเป็นอันดับสองของโลกก็สร้างมูลค่าไม่น้อยกว่ากันเลย นะคะ ธุรกิจแอปพลิเคชันตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือ Facebook นั่นเองมาร์คซักเกอร์เบิร์กก็ร่ำรวยเป็นอันดับสามของโลกเพราะเขามีแอปพลิเคชันอยู่ในมือ นะคะ ใกล้ตัวเข้ามานิดนึงนะคะ ซี พี นะคะ ซี พี เจ้าสัวธนิน มี แพลตฟอร์มมี เซเว่น อีเลฟเว่น มีธุรกิจที่เป็นเทคโนโลยีอยู่ในมือมากมายหลายอย่างเลยทีเดียวก็สามารถสร้างมูลค่าความร่ำรวยให้กับตัวเองให้กับครอบครัว ให้กับต้นตระกูลของเขาได้เป็นอันดับหนึ่งมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยทีเดียว นั่นหมายความว่าถ้าธุรกิจที่เราเดินตามเพื่อนมา มันอยู่ในสามหัวข้อนี้ เราจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีเราจะหลุดพ้นจากคำว่ายากจนแน่นอน แต่ถามว่า จะมี ใครบ้างที่จะให้เราได้เป็นเจ้าของธุรกิจแบบนี้จะมีใครบ้างที่จะให้เรา ได้สร้างเทคโนโลยีแบบนี้หรือได้เป็นเจ้าของครอบครองธุรกิจเทคโนโลยีแบบนี้หรือไม่ นะคะหรือเราสร้างเองได้หรือไม่ นะคะคำตอบคือยากมากนะคะยากมากสำหรับการที่จะสร้างเองนะคะมันจะต้องใช้เงินมหาศาลใช้พลังมหาศาลนะคะแล้วท่านประธานก็พูดถึงให้เราฟังบอกว่ามันจะต้องมีกลืนด้วยนะนะคะกลืนต้องไปแปลเอาเองนะคะมันจะต้องมีกลืนมีบารมีด้วยเพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นเจ้าของสิ่งเหล่านี้มันยากนะคะ แต่ถามว่าหาเจอไหมเราก็กำลังหาอยู่นี่แหละค่ะถ้าเพื่อนชวนมาแล้วเขาบอกว่าเราจะได้เป็นเจ้าของนี่เรา ต้องร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีแน่นอนเพราะฉะนั้นในส่วนของตัวนี้ ก็ตามมาให้เจอแล้วกันนะคะ แพลตฟอร์มในแอปพลิเคชันของเรานะคะมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม ต่างๆนะคะเปิดโทรศัพท์มือถือของเรามานะคะไอคอนอยู่เต็มหน้าจอของเราเลยถามตัวเองนิดนึงว่าไอคอนเหล่านี้เจ้าของเหล่านี้นะคะ เราสามารถได้เป็นเจ้าของหรือไม่ นะคะถ้าเราได้เป็นเจ้าของ ถ้าเราได้เป็นเจ้าของนั่นหมายความว่าเรามีโอกาสร่ำรวยนะคะ ที่นี่ถ้าเรามาที่ Top Up Tourist นะคะเขาเขียนเอาไว้นะคะสโลแกนชัดเจนเลยนะคะว่าเขา อนุญาตให้เรา เป็นเจ้าของ นั่นเอง นะคะ Top Up Top Up Tourist ให้เราเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม
ให้เราเป็นเจ้าของ
เสียงก้องไหมคะคนตารบกวนนิดนึง
เสียงก้องไหมคะคนบ้านรบกวนนิดนึง
เสียงสะท้อนครับพี่เต้
เสียงสะท้อน
เสียงสะท้อน
โอ้ตายละตายละเดี๋ยวขอขออนุญาตนิดนึงนะคะขอเวลา
เดี๋ยวขอขออนุญาตนิดนึงนะคะขอเวลา
ครู่นะครับ
เพราะว่าจออ่าจอดับไปอีกรอบหนึ่งแล้ว โอ้ยตายขอใช้กลับมาใช้ฟังก์ชันของโทรศัพท์อีกรอบหนึ่งนะคะ
เห็นหน้าจอแล้วครับ